สวัสดีค่ะป้าหลานชวนชิมจ้ะวันนี้ป้าน้อยเนาะจะพามาเที่ยวมาไหว้ศาลศาลเจ้าแม่เอ่อ
พ่อ
ศาลเจ้าแม่กับศาลเจ้าพ่อเนาะเจ้าแม่ทับทิมอุ่น
ทับทิม
เจ้าพ่อเทพารักษ์
กับเจ้าพ่อเทพรักษ์ ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยไปเราไปไหว้เจ้าพ่อกัน
ไป
ตามป้าน้อยมา อืม สวยนะ
ก๋วยเตี๋ยวร้านเด็ดวันนี้ไม่เปิดนะครับถ้าเปิดจะนั่งกินให้ดู โอเควันนี้ เราจะมาไหว้เจ้าพ่อเทพรักษ์เจ้าแม่ทับทิมนะครับ โอ้ ก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวปากน้ำโพ เขาปิดหรือเปล่าเอ่ย หนูว่าน่าจะปิดนะ พนาลองถามเขาได้ปิดไหม
เขาเห็นบอกเราว่าปิด
เขาปิดเหรอ
ไม่รู้
เปิดแล้วมั้ง
นี่คือ
เนี่ย
ไม่ปิดหรอกนะ
อีกฝั่งหนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ คือฝั่ง ศาลเจ้า พ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ
สวยจังนะ ครั้งแรกของหนูหรือเปล่าว่าที่ขึ้นมาเนี่ย
ที่สมัยเด็กๆมาที
นะ
มากราบไหว้ขอพรกันได้นะครับ สำหรับท่านใดปีชงก็มาแก้ชงได้นะครับ
สวัสดีค่ะ ทำบุญ อ่าใส่ตู้แล้วก็
แล้วก็ใส่นี่ติดนี่
นะ
ที่บริเวณรอบๆศาลเจ้านะครับ ก็ใหญ่โตมหามโหรีเหมือนกันนะครับ
ทำบุญกับพ่อหน่อย
วันนี้เราจะพามาสักการะนะครับผม
ป่าสักน้ำคี
อยู่ฝั่งนู้นค่ะ
อยู่แค่ฝั่ง
แล้วก็ดูเจ้าพ่อนี่แหละ เกิดที่นี่โตที่นี่
อ่ะ
แต่ไปทำงานอยู่กรุงเทพ
กวางมีแบงค์ห้าสิบป่ะ
ไม่มีแบงค์ร้อย แลกเขาก็ได้
พี่นามีแบงค์ห้าสิบสองใบไหม พี่นามีแบงค์ห้าสิบสองใบไหม
ไม่มีเลยไม่พอ
พี่มาแลกกับผมก็ได้
เนี่ยแหละกับพี่เขา
แลกหน่อยจ้ะ
เรียกเขาเนี่ย แต่ไม่เยอะ
ไหว้ธูปเอาธูปคนละกรรมก็ได้นะคะไหว้ธูป
ปีนี้ก็มีงาน ตรุษจีนเหมือนเดิมนะครับ
ไหวหมดเลยเหรอ
อืม
ตรุษจีนของนครสวรรค์ก็ถือว่าใหญ่โตมากเลยนะครับ
ทูบอ่ะไหว้เขาบอกคนละกรรม คนละสามสิบ
ไป
อันนี้เราต้องใส่กระดาษเงินกระดาษทองด้วยมั้ยจะถึง
ใช่ไหมคะถามเขากัน
ถามว่าอันนี้อันนี้ยังไงคะ ถ้าเราจะไหว้
ที่ไหว้เสร็จที่ต้องเก็บกระดาษไปส่งด้วย เก็บกระดาษไปส่งที่น้ำเต้าข้างนอกเนี่ย
อ๋อไปใช่ไหมคะ
แต่เราไหว้ธูปไหว้ธูปมันก็เป็นสื่อนะครับเนาะหยิบธูปคนละกรรมนะครับ
ค่ะ
อันนี้จะมีเจ้าพ่อเจ้าแม่แต่ละองค์ ที่ว่าเวลามีงานประเพณีตรุษจีนเขาจะต้องมาเชิญเจ้านะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วตรุษจีนก็อยู่นี่อยู่เนี่ย
อันอันนี้ก็ใส่ได้นะนี่นะ
มาเชิญเจ้าที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับแต่ละองค์นะครับ
อ่ะที่ดึงธูปนั้นผมคนละสิบเอ็ดดอกนะ
ไปอยู่ในพิธีกรรมของ
เดี๋ยวไหว้ที่หลังนะสิบเอ็ดดอก ที่ดึงนะ
การแห่ตรุษจีน
เป็นไงยางออกเลยเนาะทำมาให้ผมสิบเอ็ดดอก
หก แปด
สี่
เก้า สิบ เอ็ด
สิบเอ็ดดอก
ตั้งแต่โตมาก็ไม่ได้มาเลย
ครับเดี๋ยวพี่ไปจุดที่ตะเกียงเนาะตะเกียงที่ตั้งอยู่เนี่ย
จุดหมดนี่เลยใช่ไหมคะแล้วก็ว่า
นะ ทั้งหมดเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวสมมติว่าของพ่อแท่นแท่นใหญ่เลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมนำให้เอาเลยครับมาตะเกียงที่ตั้งอยู่ซ้ายขวา
อ๋อ
นี่เหรอ
อ่าจุดนี้แหละ
อ๋อ
โชคดีที่ชวนพี่มา
อืม
งั้นจะไม่ได้มา
พูดเลยกวางเราจะพ่อเทพารักษ์
อ่า
พูดหมดเลย
อันนี้ถ้าท่านใดไม่รู้นะครับ นี่คือศาลเจ้าพ่อเทพรักษ์เจ้าแม่ทับทิมนะครับ ศาลใหญ่ปากน้ำโพเลยนะครับ
ศักดิ์สิทธิ์ของ
ของบ้านเรา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของปากน้ำโพของบ้านเรา
ตอนนี้กำลังทำพิธีไหว้เฉพาะเจ้าแม่อยู่นะครับ ใครสนใจนะครับ นครสวรรค์บ้านเรานะ สวยงามอารามตามาก นี่คือลุงที่ดูแลศาลแห่งนี้นะครับ ลุงก็ได้ดูแลนานมากแล้วผมมากี่ครั้งก็ยังเห็นลุงตลอดเลยครับ ลุงดูแลดีบริการดีมากเลยนะครับ ถ้ามาเที่ยวนะครับ แนะนำมาไหว้ศาลเจ้าพ่อเทพรักษ์เจ้าแม่ทับทิมนะครับ มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ
ที่นั่งได้ไหม
ได้จ้ะ
อ่าอ่านั่งคุกเข่าเลยนะครับที่บอกนะจะได้ไม่เจ็บเข่านะครับอ่านั่งคุกเข่าเลยครับ
วันนี้เราจะมาขอพรกันนะครับ
มองไปที่หน้าตรงนะอ่า พร้อมนะครับ วันนี้วันดี
วันนี้วันดี
ลูกมาขอพร
ลูกมาขอพร
ศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์
ศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์
เจ้าพ่อกวนอู
เจ้าพ่อกวนอู
เจ้าแม่สวรรค์
เจ้าแม่สวรรค์
เจ้าแม่ทับทิม
เจ้าแม่ทับทิม
เจ้าพ่อสามตา
เจ้าพ่อสามตา
เจ้าที่
เจ้าที่
พี่น้องร้อยแปดองค์
พี่น้องร้อยแปดองค์
เหล่ากง
เต่ากง
เทวดาฟ้าดิน
เทวดาฟ้าดิน
เอ่ยชื่อนามสกุลครับแล้วตั้งจิตอธิษฐาน
ลูกชื่อนางสมศรีทอยเนอร์
ขอพรบารมีเจ้าพ่อเจ้าแม่ ลูกกลับไปแล้วขอให้ลูกมีสุขภาพอนามัยแข็งแรง
ลูกมาขอพร ลูกกลับไปแล้ว ขอให้ลูกมีสุขภาพอนามัยแข็งแรง
การงานของลูก
การงานของลูก
เจริญก้าวหน้า
เจริญก้าวหน้า
ครอบครัวของลูก
ครอบครัวของลูก
มีความสุข
มีความสุข
เดินทางไปที่ไหน
เดินทางไปที่ไหน
ให้แคล้วคลาดปลอดภัย
ให้แคล้วคลาดปลอดภัย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่อยู่บนศาลเจ้านี้
ที่อยู่บนศาลเจ้านี้
ลูกกลับไปแล้ว
ลูกกลับไปแล้ว
ขอให้ลูก
ขอให้ลูก
มีความสุขความเจริญ
มีความสุขความเจริญ
คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา
คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา
ทีนี้พี่จะขอพรจาก ท่านนะ
จ้ะ
ค่อยๆขอเดี๋ยวผมตีกองบอกเจ้าให้นะครับ
จ้ะจ้ะ
เพราะว่า ผมว่ามาท่านลงมาตั้งแต่ตีห้าแล้วอยู่ที่โรงงานเนาะขอพร
จ้ะ โอ้ยเจ้าพ่อเทวรักษ์นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในศาลนี้ ลูกขอพรเถอะลูกทำ ยูทูบ ขอให้ลูกมีคนดูลูกเยอะๆขอให้ลูกดังปังเลยนะเจ้าพ่อเจ้าแม่ช่วยลูกด้วยเถอะสาธุขอให้ลูกสำเร็จด้วยเถอะ สาธุ ควาย
เท่าไหร่
ขี้ทูบหล่นใส่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่ต้อง ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน พี่ขอพรเสร็จแล้วเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวไล่ปักทูบเลยค่ะ ปักหน้าก่อนเนาะกระถางหน้าเนี่ยสามดอกครับ
จ้ะ จ้ะ
กระถางหน้าครับสามดอกครับ
สามดอก ดีเนาะเขามีคนบอก
อืมงั้นเราไม่รู้เรื่อง
อืม
ไม่เป็นไรครับ
ดีดีดี
เดี๋ยวพี่มาข้างหลังท่านนะครับ มาข้างหลังท่านนะสามกระถางนะ เดินมานี้เลยครับตรงนี้เลยครับ ไล่ตั้งแต่ขวามือพี่นะ
จ้ะ
อย่างสามดอกสามดอกครับ ไล่ปากเลยครับเราขอพรตั้งแต่แล้วเนาะ
ปังปังเลย
นี่ก็เป็นประธานศาล ที่มาขวามือครับ
ขวามือ
ที่มาขวามือเลยมากวนอูครับ ปักเหมือนเดิมครับแต่มาสามดอกสามดอก
เอาตั้งแต่ซ้ายไป
ขวามือพี่ขวามือพี่
ขวา ขวานู่นขวาเรานี่
เนาะ
ขวามือมา
เรื่อยๆครับ เห็นแล้วที่ไปที่ศาลต่อเลยครับเจ้าแม่สวรรค์เจ้าแม่ทับทิม
จ้ะ
นี่คือเจ้าแม่สวรรค์นะครับ
สุขภาพแข็งแรงนะ
ก่อนที่ เราจะไป
ที่มาเส้นสี่ดอก
ทำพิธีการแห่ตรุษจีน
เจ้าพ่อสามตา
ก็จะต้องนำท่านไปทำพิธีด้วยนะครับ
สามดอก ปักเลยครับสามดอก แผ่นที่ห้าเจ้าที่ครับห้าดอกครับ เจ้าที่ครับ เจ้าที่ห้าดอก
ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าหลานชวนชิมด้วยนะครับผม
เสร็จแล้วที่เหลือลูกกี่ดอกหกดอกนะครับ
จ้ะ
หกดอกเนาะ
หกดอกค่ะ
หกดอกที่เนาะอันแรกก่อนนะเดี๋ยวที่ลองแล้วแต่
จะมีคลิปดีๆให้ดูอีกหลาย
สุดท้ายเรา
จ้ะ
คลิปเลยนะครับ ช่วงนี้แรกๆก็พื้นๆฐานกันไปก่อนนะครับ ก็ไม่ค่อยเป็นกันด้วยเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ
ดีเนาะเขาบอกเนาะ ดี
เราไม่รู้เรื่อง
อืม
ยังเหลือชุดหนึ่ง
ตัวมาบันไดเห็นไหม
น้ำเต้าใช่ไหมคะ
นะ
ตรงน้ำเต้า
นั่นแหละนั่นแหละฟ้าดิน
เออดี
อ๋อนั่นแหละ แต่ว่าที่เป็นเขตตรงหน้าไม่ใช่ตรงนะแต่ว่า
เดี๋ยวหนูหยอดตู้
แต่ที่จุดธูปข้างนอกเนาะ
จ้ะ
ที่ตะเกียงมันจะมีสองดวงเนาะข้างนอกมันจะมีสามกระถางที่จะปักสามสองสามดอก
เดี๋ยวจะพาไปเดินดูนะครับ
คราวนี้จะเหลือธูปสองดอกใช่ไหมที่ปักทางเข้าอ่ะตรงข้างเสาอ่ะที่ประตูอ่ะข้างละดอกเนาะแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวมาลาท่าน
นี่คือมีดหรือ
อ่า
ขอบคุณมากนะคะ
อุปกรณ์ที่เวลา
ได้ครับไม่เป็นไร
เฮ้ยมีคนบอกงี้นะ
จะมีร่างทรงนะครับ เอามีดแทงปากอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างที่ทุกคนเคยเห็นนะครับ
โอ้ปกติประตูนี้ออกประตูต้องออกประตูนี้ครับ
เราไม่ว่าตรงนู้น ดีดี
อันนี้คือ ภาพที่เคยรับเสด็จนะครับ พระเทพนะครับผม
เราไม่ได้ซื้ออะไรมา ต้มเครื่อง
อืม
แล้วหลัง
ไม่รู้นะเดี๋ยววันหลังเขาซื้อ
อันนี้คือคนก็มาเรื่อยๆนะครับคือเหมือนคล้ายๆว่า ศาลเจ้าเพิ่งเปิดตอนณตอนนี้นะครับ
ขอบคุณลูกมาขอพรนะวันนี้วันดีลูกมาขอพร ขอให้ลูกมีสุขภาพที่แข็งแรงนะมีแต่ความสุขความเจริญลูกเปิดช่อง YouTube ใหม่ก็ขอให้ลูกเข้ามีคนเข้ามาดูลูกเยอะๆขอให้ลูกดังปังปังปังเลยนะ ก็
ก็สำหรับท่านที่ขอพรได้แล้วเขาก็จะกลับมาไหว้พ่ออีกทีนะครับ
สองใช่ไหม
อ่านั้นขออนุญาตจบคลิปนี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ